มาชมการแข่งขันกีฬานะครับสำหรับกิจกรรมดีๆที่ทางการกีฬาแห่งประเทศไทยร่วมกับจังหวัดภูเก็ตนะครับอย่างรายการ แซท ภูเก็ต Invitation สองพันยี่สิบเอ็ด ครับและยังมีกีฬาหมากล้อมมาฝากกันด้วยครับ สำหรับการแข่งขันใน รายการนี้นะครับกับการแข่งขันกิจกรรมกีฬา แซท ภูเก็ต Invitation สองพันยี่สิบเอ็ด ซึ่งการกีฬาแห่งประเทศไทยหรือว่ากกทก็ร่วมกับจังหวัดภูเก็ตนำสี่ชนิดกีฬาประกอบด้วยสตรีทบาสเกตบอล สามคูณสาม หมากล้อมบริดจ์แล้วก็เซิร์ฟสเก็ตครับมาจัดการแข่งขันในรูปแบบ New Normal คือไม่มีผู้ชมที่ศูนย์การค้าเซ็นทรัลภูเก็ตฟอเรสตาจังหวัดภูเก็ตครับชมการแข่งขันโกะหมากล้อมวันที่สองในประเภทไฮเคียวห้ารอบปรากฏว่าปรัตถกร จิตตภักดิ์บุรานันท์เนี่ยทำผลงานดีที่สุดคว้าแชมป์ไปครอง อันดับที่สองเป็นของกิติพงษ์นาวเน็กนะครับที่สามเนี่ยเป็นของสุรยุทธ์ใจดี ส่วนในประเภทเคียวแชมป์ครับได้แก่ชนะสรพลานุกรครับที่สองเป็นณรงค์วิทย์นรนองที่สามเป็นนันทวุฒิสวัสดี ทางด้านนายวิเชียรจึงวิโรจน์นายกสมาคมกีฬาหมากล้อมแห่งประเทศไทยก็ต้องขอบคุณทางกกทแล้วก็จังหวัดภูเก็ตเป็นอย่างมากที่ทำให้นักกีฬาโดยเฉพาะเยาวชนในจังหวัดภูเก็ตในพื้นที่มีการแข่งขันหมากล้อมหลังจากหยุดแข่งขันไปนานเนี่ยจากนี้ก็คิดว่าจะเริ่มมีการแข่งขันหมากล้อมมากขึ้นเรื่อยๆก็จะทำให้วงการกีฬาหมากล้อมกลับมาคึกคักอีกครั้ง ส่วนกีฬาในประเภทอื่นๆอย่างสตรีทบาสเกตบอล สามคูณสาม ประเภททั่วไปชายรอบแรกครับแข่งแบบพบกันหมดเพื่อหาสี่ทีมที่มีผลงานดีที่สุดเข้าสู่รอบรองชนะเลิศแล้วก็รอบชิงปรากฏว่า Dunkin' Raptors ชนะ Devil Ant ยี่สิบเอ็ดต่อสิบสี่ คะแนน ก็คว้าชัยชนะนัดแรกได้สำเร็จ เซิร์ฟสเก็ตวันแรกครับในรอบคัดเลือกรุ่นประเภททั่วไปชายและหญิงมีมาสเตอร์ชายหญิงเยาวชนชายหญิง ก็แข่งขันวันละสาม run นะครับเพื่อหานักกีฬาที่ดีที่สุดห้าคนเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศตลอดการแข่งขันก็มีนักกีฬากว่าหกสิบคนลงแข่งขันก็โชว์ลีลาโชว์ลวดลายเรียกเสียงฮือฮาจากเพื่อนนักกีฬาด้วยกันตลอดการแข่งขันอีกด้วย โดยแฟนๆกีฬาชาวไทยครับเราสามารถรับชมการแข่งขัน แซท ภูเก็ต Invitation สองพันยี่สิบเอ็ด ผ่านการถ่ายทอดสดได้ทาง Facebook ครับ แซท Thailand World Invitation นะครับ